คุณสมบัติของผู้กำกับอะมันคือแบบเป็นนักเล่าเรื่องแหละ เราอาจจะงูงูปลาปลานะเราอาจจะไม่ได้ expert ที่สุดแต่ว่าเราต้องตัดสินใจได้ สวัสดีครับ พี่บอสนฤเบศกูโน เป็นผู้กำกับภาพยนตร์และซีรีส์ ผลงานที่ผ่านมาก็คือมีเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ภาพยนตร์วิมานหนาม แล้วก็ล่าสุดซีรีส์ GELBOYS สถานะกักใจครับสำหรับพี่นะ ในช่วงแต่ละอายุอะไรเงี้ยตั้งแต่เราเริ่มทำอาชีพเนี้ยบางทีเราก็จะมองเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจากอายุตอนนี้ของพี่อะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าคุณสมบัติของผู้กำกับอะมันคือแบบเป็นนักเล่าเรื่องแหละ คิดว่าการเดินทางมาเป็นผู้กำกับอะสำหรับพี่อะมันประกอบหลายๆส่วนพอให้นั่งวิเคราะห์จริงๆตั้งแต่เราเกิดมามันจะมีส่วนผสมหลายๆอย่างนะที่พอผสมกันแล้วแบบเธอน่าจะชอบการเป็นผู้กำกับนะอะไรเงี้ยอย่างตอนเด็กๆอะคือที่บ้านทำร้านวิดีโอพอเราเลิกเรียนอะ4 ทุ่มเราก็ต้องมาอยู่ที่ร้านวิดีโอก็จะเปิดหนังจีนดูตลอดเลยพี่ว่าสิ่งนี้มันอาจจะแบบซึมซับมั้งว่าแบบเราชอบดู entertainment ที่มันเป็นเหมือนเป็นหนังเป็นละครเป็นซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็ติดกับพี่มาตั้งแต่เด็กเด็กๆอ่ะเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ชอบทำมากเลยคือวาดรูปพอเรารู้สึกว่าเราวาดได้ดีอ่ะทำให้ตอนม.ต้นอ่ะพี่สอบเข้าโดยการเป็นเด็กโครงการวาดรูปบวกกับว่าเนี่ย เด็กๆชอบดู วิดีโอม.ต้นชอบวาดรูปอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆผสมกันทำให้เราอ่ะชอบงานศิลปะพอเข้าม.ปลายอ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงคือชอบดู MV มันก็จะแบบเฮ้ยทำไมเขาทำ MV น่าสนใจจังทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้ทำไมมันก็จะทำให้เราสนใจมิติอื่นของศิลปะอีกอะที่มันไม่ใช่แค่วาดรูปมันก็จะแบบเป็นเรื่องเสื้อผ้าเป็นเรื่อง art direction พอม.ปลายเราก็สนใจสิ่งนี้อีก จน มันจะเข้ามหาลัยนี่แหละ ลังเลมากคือตอนนั้นอะรู้สึกว่าลึกๆอะชอบอะไรเกี่ยวกับทางภาพยนตร์แต่ว่าก็ยังไม่ได้รู้ตัวมากรู้สึกว่าตัวเองอะวาดรูปได้ดีก็เลยไปยื่นสอบ ที่จุฬาที่คณะนฤมิตศิลป์ซึ่งติดไป โอ้โหก็แว็บแรกก็คือดีใจมากรู้สึกว่าเราเก็บ port มาแล้วเราติดที่คณะที่เราแบบอยากเรียนด้วยอะไรเงี้ยแต่พอติดไปได้สักอาทิตย์หนึ่งอะเราไม่เห็นตัวเองมีความฝันหรือทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้ สละสิทธิ์เลย เหมือนเราค่อยๆคิดประกอบแหละเราชอบดูหนังดูซีรีส์ดู MV ขณะเดียวกันเราก็ชอบงานศิลปะมันคืออะไรนะอ๋อมันอาจจะเป็นวิดีโอเคลื่อนไหว ก็เลยนึกเลยว่าเอ้ยจริงๆอ่ะเราเหมาะกับการเข้านิเทศ ก็คะแนนมากลางเลยว่าแบบที่ไหนที่มันจะเหมาะกับเราอะไรเงี้ยด้วยกำลังและความสามารถของเรา จนเราไปอ่านของที่นิเทศจุฬานี่แหละแล้วก็แบบ มันมีไอ้การแสดงเนี้ยที่เราอยากเข้ามากรู้สึกว่าอยากไปรู้โดยที่จริงๆอ่ะไม่เก่งไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะแต่รู้สึกว่าเราอยากรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนั้นนะมีเวลาประมาณ 7-8 เดือนอะเริ่มอ่านหนังสือเลยอ่านแบบอ่านไม่หยุดเลยซื้อหนังสือทุกเล่มที่มันจะมีได้ไปหาคุณครูทุกคนที่สามารถทำให้เราแบบติดที่นี่ได้อะไรเงี้ยเราเอาหน้ากระดาษมากางแล้วแบบโอเค ต้องเริ่มตอนนี้ ต้องอ่านตอนนี้ แล้วถ้าวันนั้นอ่านหมดแล้วมันไม่ได้อะไม่เสียดาย แต่ถ้าไม่หมดกระดาษข้างหน้านี้คือแบบจะรู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนยอมแพ้ตั้งแต่ตรงนี้เลยอะก็เลยเริ่มอ่านโชคดีตอนนั้นอะเหมือนเรามี ตั้งหลักอยู่ในใจว่าเฮ้ยจริงๆอะเราชอบวิดีโอเคลื่อนไหวนะ เราแค่ว่า เราจะเรียนอะไรเพื่อเราทำมันเป็นอะ พอเรามีจุดตั้งหลักอะพี่รู้สึกว่าการเข้าไปเรียนนิเทศอะมันมีเป้าหมายมากขึ้น พอช่วงปี 4อะพี่ว่าเด็กๆหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกตอนนั้นมันมีความเขวมากว่าแบบเฮ้ยเราจะไปทำอะไรนะเราจะไปอยู่ตรงไหนนะอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือถ้ามีโอกาสอะก็เลือกที่จะคว้าไปเลยสำหรับพี่นะคือถ้ามันมีโอกาสที่ทำให้เราได้โชว์มันนะพี่จะทำมันเลยไม่รู้จะทำได้ดีไม่ได้ดีงานเล็กงานใหญ่อะทำไว้ก่อนเพราะพี่เชื่อว่าพอทำไปอะเดี๋ยวมันมีคนเห็นเองว่าเรามี passion กับสิ่งนี้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นนะก็เลือกที่จะเข้าไปทำละครคณะนิเทศก็เป็นผู้กำกับแหละก็ทำละครเวทีพี่ปิงที่นาดาวเขามาดูแล้วเขาก็เหมือนแบบก็สนใจก็เลยแบบได้คุยกันจนพอพี่เข้าไปปุ๊บพี่ก็ไปถาม detail ว่าแบบ ในคุณสมบัติของการเป็นนักเขียนบทเนี้ยเลือกจากอะไรแล้วทำไมแบบเหมือนพี่ถึงได้เข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นอะฮอร์โมนอะเขาขาดทีมเขียนบทคนที่เป็น LGBT แล้วพอสัมภาษณ์ไปปุ๊บพอพี่เป็น LGBT อ่ะก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปก็ได้ไปถ่ายทอดในมุมนั้น ก็กลายเป็นจิ๊กซอว์ลงตัวไปอะไรเงี้ยถ้าเอาง่ายๆคือทีมเขียนบทจะเป็นทีมที่รู้จักบทดีที่สุดพอบทมันเสร็จบทอ่ะมันต้องส่งไปให้ทีม production ต่อแบบทีมต่างๆเอาไปทำงานอ่ะมันก็จะมีข้อมูลบางอย่างที่เขาจะกลับมาถามทีมเขียนบทว่าเฮ้ยอันนี้เราตีความถูกไหมเสื้อผ้าหน้าผมเป็นแบบนี้เนาะอ๋อเขาฉากนี้เขาคิดอย่างนี้เนาะมันจะมีการแวะเวียนมาตลอดอย่างเงี้ยไอ้จังหวะนั้นแหละมันเป็นจังหวะที่พี่ปิงที่เป็นผู้กำกับตอนนั้นนะเขาอยากได้โคไดโคไดก็คือเหมือนไปช่วยเขากำกับเพราะว่าฮอร์โมนตอนนั้นนะมัน16ตอนแล้วมันยาวมากคือถ้ามีผู้ช่วยมันจะทำให้ผู้กำกับทำงานคล่องมือมากขึ้นพี่ก็รู้จักตัวละครอยู่แล้วก็เลยอาจได้เข้าไปช่วยพี่ปิงตรงนั้นไปเป็นโคได พี่ก็รู้สึกว่าโหจังหวะนี้แหละโอกาสมาแล้วที่เราจะได้ไปฝึกไปเป็นผู้ช่วยของพี่ปิงเข้าไปเรียนรู้ว่าในกองถ่ายอ่ะเขาถ่ายกันยังไงอ๋อเวลากำกับต้องบีบแบบนี้ โอ้โห location มีผลมากเลยนะหรือเวลาถ่ายหนังเรื่องนึงเขาไม่ได้ถ่ายเรียงแบบบทนะเขาถ่ายไปถ่ายมาตาม location ก็ค่อยๆไปเรียนรู้ตรงนั้นก็อันนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่พอเราทำมันได้อย่างเต็มที่แล้วทำมันได้ดีอ่ะพี่ๆเขาก็เห็นก็เลยได้ให้โอกาสต่อไปเป็นผู้กำกับ คือจริงๆพี่ว่าผู้กำกับมันเป็นงานที่หนัก เพราะว่ามันคือต้นทางแล้วก็ปลายทางคือเราอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ มาตั้งแต่แรกเลยอะสมมติว่าเราจะทำหนังทำซีรีส์เรื่องนึงอะเขาก็จะถามผู้กำกับว่าเล่าเรื่องอะไร มันก็ต้องมาจากเราว่าเราจะเล่าอะไรไอเดียอะไร แล้วไอเดียเนี้ยอยู่กับกลุ่ม target ไหนเราก็ต้องวิเคราะห์อีก หนังเรื่องนี้คุยกับวัยรุ่น หนังเรื่องนี้คุยกับกลุ่ม mass หนังเรื่องนี้คือให้คุณพ่อคุณแม่ดู หนังเรื่องนี้คือให้เด็กมัธยมดู เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์อีกว่าคอนเทนต์ที่เราอยากจะเล่าอ่ะอยู่ที่กลุ่มไหน ตรงกับวัตถุประสงค์ไหมเนี่ยมันมาตั้งแต่ต้นทางเลย ระหว่างทางก็คือต้องคุมบท คอยกำกับ คอยตัดสินใจระหว่างทาง สุดท้ายตัดต่อเราก็ยังต้องตัด เพราะว่าเราเป็นคนเห็นมันตั้งแต่ day one พอตัดต่อเสร็จปุ๊บไปฉายเราก็ต้องออกไป PR ออกไปโปรโมททำไมเราต้องออกไปโปรโมท เพราะว่าเรารู้จักหนังดีที่สุด เราก็ต้องออกไปบอกทุกคนว่าหนังเราอะเล่าอะไร ฉะนั้นอะมันอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยสำหรับพี่อะหน้าที่สำคัญที่สุดของผู้กำกับอะคือความรับผิดชอบ ฉะนั้นมันเป็นงานที่ต้องวางแผนระยะยาวมาก สมมติพี่ทำหนังอะ พี่ทำ2 ปีอะ เหมือนพี่ต้องวางแผนเลยว่าใน2 ปีนั้นนะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่บ้าง มันเป็นเงินเท่าไหร่ มันเป็นอาชีพพี่ได้ไหม แล้วงานที่พี่ทำในความที่มันเป็น2 ปีเนี่ยพี่ชอบ พี่ enjoy มันไหม พี่เช็คทุกอย่างเลย เพื่อทำให้พี่มีความสุขกับการทำมันอะไรเงี้ย แล้วเมื่อมันทำเสร็จอะงานมันจะดีแค่ไหน งานมันจะประสบความสำเร็จแค่ไหนมันไม่รู้ แต่ว่าพอเราทำเสร็จอะเรารู้สึกว่าเราทำหน้าที่เราได้อย่างสมบูรณ์แบบ จุดเริ่มต้นของการทำคอนเทนต์อะสมมติว่าเราทำ MV ทำหนังสั้น ทำภาพยนตร์ฉายโรงทำซีรีส์ฉายทีวีทำซีรีส์ลงแพลตฟอร์มจริงๆทุกอันอะมันมีวิธีการใกล้เคียงกัน แต่ว่าด้วย detail มันจะผลลัพธ์มันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าด้วยองค์รวมภาพรวมมันจะคล้ายๆกัน คือมันก็จะเริ่มจากว่าหนึ่งอ่ะคือเราต้องมีไอเดียของงานนั้นก่อนไอเดียนั้นก็คือ big idea แหละว่า big idea ของงานนั้นนะคืออะไร หนังอ่ะเราจะเอาไอเดียอะไรแบบหนึ่งประโยคเนี่ยว่าไอหนึ่งประโยคของเราอ่ะเราจะ อยากเล่าอะไร พอเราตั้งจากไอเดียนี้ปุ๊บอ่ะ ขั้นตอนที่2ส่วนใหญ่พี่ก็จะไปหานายทุน เนาะว่าไอเดียเนี้ยเหมาะกับการทำที่ไหน ลงช่องทางไหน แล้วจะมีใครลงทุนไหม พอเรามีนายทุนมีเงินอะไรเสร็จแล้วอะเราก็จะเริ่มผลิตมาละ ขั้นตอนของการผลิตอะอย่างแรกสุดเลยอะเราต้องหาทีมเขียนบทก่อน เพื่อทำให้งานนี้สำเร็จ ซึ่งทีมเขียนบทส่วนใหญ่แล้วอะมันไม่ได้ fix หรอกว่าทีมของเราจะต้องมี1คน2คน3คนหรือ10คนก็ได้ หรือจริงๆเราจะเขียนคนเดียวก็ได้ แล้วแต่ความถนัดของเราเลย ซึ่งพอเราได้ทีมเขียนบทแล้ว เราก็จะมาวางตารางกันแล้วว่าทีมเขียนบทเราจะต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง เพื่อทำให้บทเรื่องหนึ่งมันเสร็จ ขั้นตอนต่อไปคือ pre-production ซึ่ง pre-production คือการที่เรามีทีมงานทุกๆฝ่ายหลายๆฝ่ายที่เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้หนังเรื่องนึงเสร็จเราก็จะรวมกันมาเป็นทีมใหญ่เลย แล้วเราก็ read through กัน read through ก็คือเอาบทมานั่งอ่านพร้อมกัน ซึ่งความสำคัญของการ read through จริงๆแล้วหนึ่ง เพื่อให้ผู้กำกับได้สื่อสารกับทีมงานทุกฝ่ายว่าบทที่เราเขียนมาเนี่ยในแต่ละบรรทัดมันแปลว่าอะไร ฉะนั้นผู้กำกับอะต้องเห็นภาพชัดมาก เพื่อสื่อสารกับทุกๆฝ่ายอะว่าเฮ้ยที่เราเขียนบทมาตั้ง 7-8 เดือนแล้วมันเป็นตัวอักษรในกระดาษเนี่ยมันแปลว่าอะไร ในหนึ่งบรรทัดอะ ถ้าไม่มี direction อะทุกคนอ่านทุกคนก็จะตีความหลายแบบผู้กำกับ ต้องอธิบายทุกบรรทัดในบทให้ทีมงานทุกคนอะเข้าใจว่า direction ของเราอะ ไอ้ร้องไห้ของเราอะมันร้องไห้แค่ซึมๆเพราะว่ายังไม่อกหักมากอกหักมากอยู่อีก EP นึง EP นี้คือแค่แอบชอบนะทีมงานเขาก็จะอ๋อฉากนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ ทีมเขาก็จะได้เอาไปทำการบ้านว่าสิ่งที่ผู้กำกับเห็นมันเป็นอะไรแต่ท้ายที่สุดแล้วงานที่จะดีออกมามากๆอ่ะทีมงานต้อง input ด้วยเพื่อให้มันเป็นงานของเขาด้วยทำไมมันต้องเป็นงานของเขาเพื่อให้งานนี้มันเฉพาะเข้าไปอีกเพราะว่าไม่งั้นเราจะเลือกทีมงานคนนั้นมาทำไม การที่เราเลือกเขาแสดงว่าเราอยากได้ศักยภาพอยากได้ POV มุมมองจากเขาเพื่อทำให้งานของเราออกมาดีที่สุดในฐานะที่พี่เป็นผู้กำกับพี่จะเปิดทางอันนี้ครึ่งหนึ่งเลยแล้วเราก็ค่อยๆส่งการบ้านกันในช่วงเวลา pre-pro นี่แหละว่า ทีม location อ่านจากบทแล้วพี่ตีความแบบนี้น้องตีความแบบไหนอ๋อออกมาเป็นโลแบบนี้แบบนี้แบบนี้เสื้อผ้ามาเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซึ่งทีมงานทุกคนอ่ะจะต้องคอยฟังแล้วก็คอยรับข้อมูลทุกอย่างเลยว่าแบบอ๋อเราในฐานะ location น่ะเรามองหนังมันเป็นแบบนี้แต่พอเราเห็นนักแสดงแล้วเราเห็นเสื้อผ้าเราเห็นการแต่งหน้าแล้วอะบางที location ก็อาจจะเปลี่ยนได้ฉะนั้นน่ะหน้าที่ของทีมงานทุกคนน่ะไม่ใช่ทำหน้าที่แค่ของเราเองด้วยอะเราต้องคอยหมั่นดูหน้าที่ของคนอื่นเพราะว่าภาพยนตร์หัวใจสำคัญน่ะคือมันออกมาเป็นการเล่าเรื่องหนึ่งอย่าง ในผลลัพธ์ฉะนั้นน่ะทุกอย่างมันต้องเป็น unity แล้วก็มันแบบต้องทำมาเป็นองค์ประกอบเดียวด้วยกัน พอเราทำสิ่งนี้ได้อย่างแม่นยำแล้วอะ เราจะเอาสิ่งนี้ ออกไปถ่ายทำ สมมุติเราทำซีรีส์300ฉาก เราต้องเอามาเรียงใน breakdown เลยว่าอะไรถ่ายก่อนซึ่งส่วนใหญ่อะมันต้องขึ้นอยู่กับ location เช่นวันนี้เราถ่ายบ้านเราก็จะรวบทุกฉากที่มันเป็นบ้านอะถ่ายภายในวันเดียวผู้กำกับก็ต้องมีหน้าที่ในการเห็นภาพแล้วก็คอยสื่อสารกับนักแสดงว่าเฮ้ยฉากนี้จะเอาอะไรก่อนหน้าที่จะเข้าฉากอะคืออะไรแล้วฉากนี้พอไปเล่นน่ะหลังจากนี้ที่ไม่ได้เล่นน่ะมันพาไปไหนต่อซึ่งทั้งหมดทั้งมวลน่ะความต่อเนื่องอ่ะคือคุณสมบัติที่ผู้กำกับอ่ะต้องหาความต่อเนื่องตลอดเวลาเพราะไม่อย่างนั้นนะพอเราถ่ายสลับไปมาพอเอามาเรียงมันไม่ต่อกันสำหรับพี่อะในฐานะผู้กำกับอะคือถ้าเราวางแผนมาดี ทีมงานเห็นภาพชัดเจนการถ่ายทำก็ยิ่ง smooth ยิ่งราบรื่นเลย แล้วก็สุดท้ายเราก็จะเอา footage ที่เราไปถ่าย มาตัดต่อ ว่ามันเป็นอย่างที่เราคิดไหมซึ่งในการตัดต่อมันก็มีรายละเอียดอีกเยอะมากทีมตัดต่อก็ต้องเห็นหนังด้วยเห็นว่าเราคนนี้เป็นคนที่สามารถทำจังหวะหนังได้แบบหนังตลกหนังดราม่า ไปทิศทางเดียวกับผู้กำกับ นอกจากนั้นก็ต้องมีทีมทำสกอร์ทำสกอร์คือดนตรีประกอบ ในระหว่างที่ตัดต่อเนี่ยมันก็จะมีทีมที่แบบพอเราเห็น footage เราก็จะพอได้เห็นบรรยากาศของหนังละว่าเฮ้ยถ้าเราอยากให้ดนตรีประกอบมาบิวอารมณ์ของหนังอะ เป็นทิศทางไหน ตอนที่พี่ทำนะพี่ก็ไม่ได้รู้จักเครื่องดนตรีเยอะหรอกแต่ว่าพี่ก็อาศัยวัดจากความรู้สึกของพี่ว่า พี่ฟังแล้วอันนี้อยู่ในหนังได้นะ เฮ้ยอันเนี้ยดีแต่ว่าอยากใหญ่ ๆ ขึ้นหนักขึ้นเบาลง ก็ค่อยๆคุยกับทีมไป เพราะว่าทีมที่เราเลือกมาทุกคนเขาก็จะมีศักยภาพในการทำสิ่งนั้นอยู่แล้วเนี่ย พอตัดต่อใส่สกอร์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอะก็ฉาย แล้วก็โปรโมทอะไรเงี้ยครับ ซึ่งถ้าขมวดในอาชีพของผู้กำกับอะก็คือหลักๆแล้วต้องเห็นภาพชัดแล้วก็เป็นนักตัดสินใจแหละเพราะว่าในทุกๆฝ่ายเขาจะเก่งในหน้าที่ของเขาเอง เราอาจจะงูงูปลาปลานะเราอาจจะไม่ได้expert เรื่องเสื้อผ้าดีที่สุด เราอาจจะไม่ใช่คนที่ตัดต่อเก่งที่สุด แต่ว่าเราต้องตัดสินใจได้ แล้วก็เต็มไปด้วยอาชีพอื่นอีกมากมายที่สอดแทรกอยู่ระหว่างทางเนี่ย รายได้ของผู้กำกับอะจริงๆก็คือค่าตัวเลย ค่าตัวของการทำงานงานหนึ่งสมมติว่าพี่ทำ MV ตัวหนึ่งมันจะมีงบมาอยู่แล้ว ก้อนใหญ่ๆว่า MV ตัวเนี้ยมีงบเท่านี้ และไอ้งบเนี้ยมันก็จะมีค่าตัวผู้กำกับอยู่ในนั้น แล้วพอหักออกมาปุ๊บที่เหลือมันก็จะเป็นการทำ MV ตัวนี้ให้สำเร็จแหละ หลักการเดียวกันการทำโฆษณาหรืออะไรต่างๆ มันก็จะเป็นผู้กำกับก็จะมีค่าตัวของมัน แต่ว่าการทำหนังหรือซีรีส์เนี่ยมันก็จำไปมากกว่าค่าตัวนิดนึง เพราะว่าสมมติพี่ทำหนังอะปัจจัยของการทำอะคือการที่เหมือนเราเล่นหุ้นอะคือเหมือนว่าค่ายเขาจะลงทุนเงินเพื่อทำหนังเรื่องนี้ แต่เรายังไม่รู้หรอกว่าเราได้กำไรหรือไม่ได้กำไร จนกว่าว่า เราจะเข้าโรงแล้วมีคนซื้อตั๋วหนัง แล้วจะรู้ว่าแบบขาดทุนหรือไม่ขาดทุน ซึ่งการทำหนังอะถ้าพอหนังเข้าแล้วมันกำไรอะ นอกจากผู้กำกับจะได้ค่าตัวแล้วอะก็อาจจะได้ส่วนแบ่งนั้น แล้วแต่การตกลงกันของแต่ละค่ายสำหรับคนที่รู้ตัวว่าอยากทำอาชีพเนี้ยต้องกล้าหาญต้องลงมือทำเพราะว่างานอะมันคืองานฝึกฝน การทำเป็นผู้กำกับอะบางทีมันไม่มีใครบอกได้หรอกว่าคอนเทนต์แบบไหนดีที่สุดคอนเทนต์แบบไหนเหมาะกับเรา นอกจากเราลงมือทำมันเอง พี่เชื่อเสมอว่าการลงมือทำแล้วไปผิดด้วยตัวเองอะไปร้องไห้กับมันสักทีนึง ไปรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งสักทีนึง ไปรู้สึกว่าให้ตัวเองต้องแบบพัฒนาอีกนิดนึง เอาไปให้มันรู้สึกอะอย่าไปกลัว อย่าไปแหยง อย่าไปหยองทำมันไปเลย เพราะพี่ว่าความผิดพลาดตรงนั้นนะมันทำให้เราแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าอาชีพของผู้กำกับอะคือการที่เรามีวิธีการแก้ไขหรือวิธีรับมือมันเยอะๆ ยิ่งน้องมีเครื่องมือของวิธีการมันเยอะๆ น้องยิ่งเก่ง น้องยิ่งทำงานได้หลากหลาย ตอนนี้น้องอยู่ม.ต้น น้องรู้ตัวแล้ว น้องก็ลงมือทำเลย น้องรู้ตัวตอนม.ปลาย น้องรู้ตัวตอนอนุบาล ถ้าอยากทำมันนะน้องทำได้เลย น้องไม่ต้องกลัวอะไรเลย ขอแค่ว่าลงมือทำมัน สำหรับพี่นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รู้ตัวว่าอยากเป็นผู้กำกับแต่ไม่แน่ใจอ่ะ พี่ว่าค่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเองมาก เพราะว่าถ้าน้องมีความตั้งใจดี มีความใฝ่ดี มีความอยากเรียนรู้อะพี่ว่าการเรียนรู้อะมันจะทำมาให้วันหนึ่งน้องรู้อยู่ดีว่าน้องอยากเป็นอะไร สำหรับใครที่อยากเป็นผู้กำกับ แล้วก็กำลังค้นหาตัวเองอยู่นะครับ ก็เชิญชวนมาร่วมกิจกรรมครับ BRAND'S BRAIN CAMP เพื่อค้นหาเส้นทางที่ใช่ไปด้วยกันนะครับ